เคยมีคนที่บอกว่าเออเป็นพระอรหันต์แล้วเสื่อมได้ไหมกลับมาเป็นปุถุชนได้ไหมเขาก็ต้องเป็นได้สิเขาบอกว่างั้นทำไมล่ะอ้าวก็พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทุกอย่างเป็นอนิจจังเป็นไตรลักษณ์เพราะฉะนั้นคนบรรลุอรหัตผลแล้วเป็นพระอรหันต์ก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะเป็นอนิจจังนี่กลับมาเป็นปุถุชนได้ท่านจะตอบว่าไง อ่าก็อันนี้ก็ตอบโดยนัยยะแต่ว่าตรงไปเลยก็คือมันหมดเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นปุถุชน <laughs> ใช่ไหมมันหมดเหตุปัจจัยที่จะทำให้เป็นปุถุชนแล้วมันจะเป็นได้ไงมันก็ไม่มีเพราะไอ้เจ้ากิเลสนั้นมันไม่มีถูกไหม อันนี้มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยเพราะไอ้เจ้าหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาไตรลักษณ์เนี่ยท่านไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยเลื่อนลอยนี่ใช่ไหม ท่านตรัสนี่มันเป็นกฎธรรมชาติเดียวกันนะเพราะนั้นใครมองพุทธศาสนาไม่ตลอดก็เล่นงานพุทธศาสนาหนักเรียนอนิจจังก็ ทำอะไรก็ไม่เป็นประโยชน์แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่เที่ยงก็เปลี่ยนไปหมดถูกไหมฮะ เออแล้วทำไปทำไมอ่ะมันไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนแปลงไป ไม่มีประโยชน์นะ ปลาถ้าบอกว่ามันเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเหตุปัจจัยไอ้เหตุปัจจัยนี่จะมันลึกลงไปอีก การพูดคล้ายๆว่าเจริญแล้วมันก็ต้องเสื่อมได้คือไอ้นี่เป็นการพูดแบบสรุปจากไอ้สิ่งที่เคยเป็นมาเรามักจะพูดอย่างเงี้ยเหมือนเจริญสูงสุดแล้วมันก็ลงอะไรเงี้ยนะ คล้ายๆว่าเป็นหลักอนิจจังแต่เป็นอนิจจังเทียมๆคืออนิจจังก็หมายความสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหมเปลี่ยนแปลงเราก็เลยอ๋อที่ว่าเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับอ๋อถ้างั้นเจริญแล้วมันก็ต้องเสื่อมได้ใช่ไหมเราก็เลยมองไปในแง่นั้น แต่ที่จริงที่ว่าเสื่อมเจริญนั้นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ทำไมที่ว่าเจริญสูงสุดแล้วมันเสื่อมก็เพราะอย่างที่ว่า พอมันเจริญแล้วมันสุขสบายมนุษย์มีกิเลสใช่ไหมมันก็มีความโน้มเอียงที่จะนอนเสวยสุขตกอยู่ในความประมาท ไอ้ตัวเหตุที่ทำให้เสื่อมคือความประมาท อันนี้ ถ้ามนุษย์เป็นผู้ฝึกตนเองจริงๆใช่ไหม เขาก็จะ ใช้สติปัญญา คุณธรรมมาทำให้ตัวเองไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทมันก็รักษาความเจริญไว้ได้ก็เจริญต่อไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเนี่ยมนุษย์เนี่ยฝึกฝนพัฒนาได้แล้วก็ ถ้ามนุษย์ไม่ประมาทก็ไม่จำเป็นจะต้องเสื่อมพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นใช่ไหม ทีนี้ว่า มนุษย์ปุถุชนมันมีกิเลสมันก็มีความโน้มเอียงที่ว่าจะประมาท <laughs> พอเจริญมากแล้วสบายมันไม่มีอะไรบีบคั้นนี่ไม่มีภัยคุกคามมันก็ประมาทก็ ปล่อยปละละเลยเฉยชามัวเมาใช่ไหม แล้วจากความมัวเมาลุ่มหลงนั้นมันก็เสื่อมใช่ไหมเหมือนอย่างโรมันนี่ พอเจริญขึ้นมาแล้วทีนี้ ทุกอย่างมีพรั่งพร้อม พวกโรมันเป็นไงล่ะเสพสุข กินเหล้าเมายากามถูกไหม ลุ่มหลงแต่สิ่งเหล่านี้ก็อ่อนแอ อ่อนแอมาก็บาเบเรียนเข้ามา <laughs> ตีแตกใช่ไหมอ่า อันนั้นมันก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละ มันก็เป็นกระแส ที่ความเป็นปุถุชนคือมีกิเลสของตัวเองแต่ว่าทั่วไปก็คือมีหลักการว่าสำหรับมนุษย์ปุถุชนนะสำหรับมนุษย์ปุถุชนคือผู้มีกิเลส เมื่อถูกทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ลุกขึ้นดิ้นรนขนขวาย พอ สุขสบายก็ นอนเสวยสุข ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไอ้ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามนี่ทำให้คนเจริญนะ <laughs> เจริญก้าวหน้า พอสบายแล้วมีหวังเสื่อมนะก็จะนอนเสพสุข ก็จะเกียจคร้านเฉยชา อันนี้เรื่องความเจริญความเสื่อมก็อย่างที่ว่าพระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกว่ามันอยู่ที่ความประมาทและไม่ประมาท นี่ถ้าหากว่ามนุษย์ พ้นจากภาวะปุถุชนที่ต้องใช้ทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามมาเป็นตัวเร่ง แล้วก็พอสุขสบายแล้วก็ไม่ไปตกอยู่ในความประมาทเสียก็ เรียกว่าไม่ประมาทด้วยสติปัญญา คือหมายความว่ามีสติ รู้ทันเหตุการณ์ต่างๆอะไรจะทำให้เกิดความเสื่อมก็แก้ไขโดยไม่รอช้าอะไรจะทำให้เกิดความเจริญก็สร้างสรรค์ใช่ไหม โดยที่ว่าไม่มีไอ้ตัวความขี้เกียจความเฉยชาเกียจคร้านมาเหนี่ยวรั้งดึงไว้ ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วก็ใช้ปัญญา จัดการไปเลยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไม่เสื่อมท่านบอกว่าท่านก็รับประกันว่าถ้าคุณไม่ประมาทคุณก็ไม่เสื่อมนะแต่คุณจะทำได้ไหมล่ะนี่คุณมันทำไม่ได้นี่พอมันสบายเข้ามันประมาททุกทีมันก็เลยต้องตกอยู่ในวงจรแห่งความเสื่อม อันนี้ กิเลสตัวนี้ที่ยาก ก็เลยเคยพูดบอกว่าเนี่ยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องพิสูจน์การพัฒนามนุษย์ โดยมองในแง่สังคมว่าสังคมมนุษย์จะอยู่ได้ ไหมดูที่ว่ามนุษย์จะมีการพัฒนาโดยทั่วๆไปถึงขั้นที่อยู่ด้วยความไม่ประมาท ด้วยสติปัญญานี้ได้หรือเปล่า ไม่งั้นมันก็ต้องอยู่ในวงจรเนี่ย พอทุกข์บีบคั้นภัยคุกคามก็ลุกขึ้นดิ้นรนขวนขวายพอสบายก็เสพสุข อันนี้นี่มันเป็นลักษณะทั่วไปของมนุษย์เลย นี่มันก็เลยต้องอาศัยปัจจัยโน้นปัจจัยนี้มาประกอบ นะถ้าไม่ใช่ปัจจัยภัยคุกคามบีบคั้นนะก็ต้อง มีระบบที่ดี หรือมีผู้นำเข้มแข็งเช่นมีผู้นำที่ เข้มแข็งคนเชื่อหมดใช่ไหมแล้วผู้นำนี่มีหลักการ แกก็จะทำให้คนเนี่ยไม่อยู่ในความประมาทได้เหมือนกันนะ แต่บางทีการที่เชื่อผู้นำบางทีก็เป็นเพราะมีภัยอีกแหละใช่ว่ามีภัยบีบคั้นจากภายนอกใช่ไหม ทำให้คนยอมรับผู้นำนี้ได้ดีขึ้นถูกไหมนะ ถ้าไม่มีภัยคุกคามบีบคั้น อาจจะไม่เกิดผู้นำนี้ก็ได้ใช่ไหม ฉะนั้นปัจจัยเรื่องของมนุษย์นี่มันซับซ้อนพอสมควรแต่ว่ารวมความก็คือโดยหลักใหญ่ก็อย่างที่ว่าสำหรับมนุษย์ปุถุชนนี้ ต้องมีภัย คุกคามทุกบีบคั้น <laughs> ก็จะดิ้นรนขนขวายถ้าสุขสบายก็นอนเสพสุข นี่ก็ทำไงจะให้มนุษย์พ้นวงจรนี้พระพุทธเจ้าก็ย้ำเรื่องความไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทใช่ไหมฮะ แล้วมนุษย์จะทำได้ไหมตรงเนี้ย นะถ้าทำได้พระพุทธเจ้ารับรอง บอกถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสื่อม ถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสื่อม แต่ท่านจะปฏิบัติได้ไหม ทีนี้บางคนปฏิบัติได้แต่สังคมทั่วไปมันไม่ยอมปฏิบัติใช่ไหมปฏิบัติสิบคนไอ้ห้าพันคนมันไม่เอาด้วย <laughs> มันนอนสบายมันดื่มแต่สุราใช่ไหมนะพอมันสบายมันก็มาตั้งวงเหล้ากินกันแหละใช่ไหม
แต่ตัวคนปฏิบัติก็ไม่เสื่อมนะครับเสื่อมก็เสื่อมเฉพาะสังคมแต่ตัวผู้ปฏิบัติถึงความไม่ประมาทก็ไม่เสื่อมใช่ไหม
แก
ในในกรณีที่พระเดชพระคุณ
อ๋อตัวคนไม่ประมาทเขาไม่เสื่อมในท้องตัวของเขา
เฉพาะคน
อ่าใน
คนไป
ในแง่ของบุคคลแล้วก็ว่าไปเฉพาะตัวอีกที
แต่ถ้าสังคมโดยรวมมันก็เสื่อม
อ่าก็เพราะว่ามันโดยคนส่วนใหญ่
ครับ
อ่า
พระเดชพระคุณอาจารย์ครับขอย้อนกลับมาที่อนิจจังนิดนึงนะฮะไม่ทราบว่าที่ผมผมต้องการจะสอบถามความเข้าใจว่าที่ผมเข้าใจไม่ทราบว่าถูกหรือผิดเพราะอนิจจังแปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตามธรรมดานะครับผมก็คิดว่าการมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นตามธรรมดาเนี่ย
อ่า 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 อ่า
โดยมากที่หลังๆมาพูดว่ามีเจริญสูงสุดแล้วก็มีเสื่อมสูงสุดแล้วพระเดชพระคุณบอกนั่นเป็นอนิจจังเทียมนั้นผมผมผมเข้าใจแต่ถ้าผมมาพูดว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปไปเป็นตามธรรมดาเนี่ยจริงๆแล้วต้องพูดว่ามีการเกิดและมีการดับเนี่ย
อ่า อ่า อ่า
อันนี้จะถูกต้องกว่าไหมครับว่าเกิดแล้วก็
อ๋อ ที่ที่ที่ว่าอนิจจังเทียมนั่นเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวอนิจจังหรอก
ครับ
ในความเจริญที่มันเจริญอยู่นั่นก็คืออนิจจังนะฮะ
ครับเจริญ
ไม่ได้หมายความว่าเจริญแล้วเสื่อมจึงเป็นอนิจจัง
ครับเจริญและเจริญต่อก็อนิจจัง
เจริญและเจริญต่อไปก็อนิจจังเพราะว่าสิ่งทั้งหลายมันต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแหละ
ครับ
แล้วยิ่งในท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่มันจะเจริญอยู่ได้เนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะมันจึงอยู่ได้ใช่ไหม
ครับ
เพราะว่าไอ้เหตุปัจจัยที่มันจะดึงให้เสื่อมมันมีอยู่ การที่เจริญอยู่ได้นี่แสดงว่าอนิจจัง <laughs> เต็มที่เลย
ครับ
นะเจริญต่อไปหรือเจริญยิ่งขึ้นไป หรือเสื่อมแล้วก็เสื่อมต่อไปก็อนิจจังเท่านั้นแหละนะเสื่อมก็เสื่อมก็จะอนิจจังไม่ได้มีพ้นไปหรอกเพราะฉะนั้นโดยหลักธรรมะความเป็นจริงตามธรรมชาติแล้วอนิจจังตลอดเวลาไม่ว่าเสื่อมหรือเจริญนะ
ก็อนิจจังครับ ครับ
หมายความว่าเสื่อมแล้วเสื่อมต่อไปก็อนิจจัง เจริญแล้วเจริญต่อไปก็อนิจจังเสื่อมแล้วเจริญก็อนิจจังเจริญแล้วเสื่อมก็อนิจจังเท่านั้นแหละ
คือคือที่ผมคิดนะฮะถ้าเจริญและเจริญต่อไปเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
เออมันเป็นไปได้แต่มันยากแล้วผมคิดว่าเป็นสังคมสำหรับอริยบุคคลในขณะที่เจริญแล้วเสื่อมเนี่ยนะฮะมันเป็นไปได้โดยส่วนใหญ่
อ่า อ่า อ้าวก็แน่แหละก็ประมาทไงอ่า
มันก็เป็นสังคมของ ของปุถุชนของปุถุชนใช่ไหมฮะถ้าในลักษณะที่เราจะคิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเจริญและเจริญต่อเนี่ยก็เข้าใจเหตุปัจจัยและทำเหตุปัจจัย
ใช่อ่าอ่า ก็ต้องไม่ประมาทไง
อ่าก็ต้องเป็นสังคมของอริยบุคคล
อ่า อ่าต้องไม่ประมาท
ครับ
ทีนี้เจริญแล้วเสื่อมมันก็เป็นธรรมดาของปุถุชนพูดง่ายๆถ้าเราจะใช้คำว่าธรรมดาให้มันมีตัวจำกัดขอบเขต
ครับผม
ว่าปุถุชนมันเป็นอย่างนั้นพอมันสบายเจริญแล้วมันก็มีความโน้มเอียงที่จะประมาท
ครับผม
ที่เหตุที่มันเสื่อมก็เพราะประมาทว่างั้นเถอะนะ
ถ้าถ้าพูดอนิจจังเหลือเฉพาะว่ามีเกิดแล้วมีดับนี่ไม่ทราบว่า
เออ
ผิดไหมฮะ
อ๋ออนิจจังนั่นก็คือเกิดดับ
ครับ
การที่สิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
แล้วก็ดับไปครับผม
แต่ว่าจะมาใช้กับไอ้ คำศัพท์ว่าเจริญและเสื่อมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะสับสน
ครับผม
เพราะว่าไอ้นี่เป็นคำลวงคำลวงสมอง <laughs> เรียกว่าเจริญและเสื่อม <laughs>
แล้วก็ขอย้อนกลับมาเนี่ยฮะว่าเมื่อความไม่ประมาทนะครับพระพุทธเจ้าตรัสไว้เป็นปัจฉิมวาจาแล้วก็ยังบอกว่าเป็นธรรมที่ดุจรอยเท้าช้างนะครับ
อ่า อ่า อ่า
ตอนนี้ผมก็กลับมาตั้งข้อสงสัยอีกว่าเอ๊ะในเมื่อความไม่ประมาทเนี่ยมันคอยคุมตัวอื่นนะฮะแล้วก็เป็นตัวสติปัญญาที่คอยดูอย่างอื่นด้วยแต่ตัวความไม่ประมาทเองมันจะมีอะไรที่ที่จะคอยคอยช่วยตัวความไม่ประมาทไหมฮะ
ความไม่ประมาทท่านบอกว่าการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติแหมสติเป็นตัวนี้นะ สตินี่แหละจะเป็นตัวทำให้ไม่ประมาท
มันไม่เทียบเท่ากันเลยนะระหว่างความมีสติพร้อมความไม่ประมาทเนี่ยในความรู้สึกของผมคือมันเสมือนหนึ่งจะเป็นตัวเดียวกันถ้ามีสติตลอดเวลาก็คือความยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม
อืม ความไม่ประมาทนี่มันเล็งที่ สภาพชีวิตการเป็นอยู่ใช่ไหม เช่นออกมาทางพฤติกรรมการดำเนินชีวิตความเป็นอยู่เนี่ย นี่เรียกว่าไม่ประมาทแต่ว่าไอ้ตัวที่ทำให้มีชีวิตอย่างนี้ดำเนินชีวิตอย่างเนี้ยคือตัวอะไรก็ตัวสติถูกไหม ตัวสตินี่เป็นองค์ธรรมเป็นคุณสมบัติ เป็นพื้นรองรับความไม่ประมาทนี้อยู่พอจะแยกได้ไหม
แล้วขอขอความขอพระเดชพระคุณอธิบาย
อ้าว สตินี่เป็นตัว คุณสมบัติ ประกอบอยู่ในจิตใจใช่ไหม เนี่ย มันคอย รับรู้คอยคอยที่จะ ทันตื่นนะ คอยที่จะระลึกคอยนึกไว้เพราะสติก็แปลว่านึกระลึกใช่ไหมคอยนึกคอยระลึกถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นไปอยู่ ทีนี้พอเราตื่นตัว ระลึกนึกถึงรับรู้สิ่งต่างๆแล้วเอามาพิจารณาสติมันทำงานคู่ปัญญาใช่ไหมสติมันระลึกมันนึกมาแล้วมันก็ส่งให้ปัญญาไตร่ตรอง นะวินิจฉัยว่าอันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดความเสื่อมอันนี้จะเป็นเหตุให้เกิดความเจริญและจัดการ ไอการที่ว่ามีการใช้สติแล้วก็ดำเนินการไปตามสตินี่เรียกว่าความไม่ประมาทถูกไหมนึกไหม การหมายถึงการเป็นอยู่การดำเนินชีวิตของบุคคลก็ตามหรือขยายออกมาสังคมก็ตามการดำเนินชีวิตที่เป็นไปตามสตินั้น สติมันเป็นตัวเป็นเพียงคุณสมบัติในใจเท่านั้นเองแต่ว่าความไม่ประมาทนี่เป็นการดำเนินชีวิตเลยการเป็นอยู่เข้าใจใช่ไหมนะ
คือคือผมเคยหลงเข้าใจนะว่า
อ่า
ความไม่ประมาทเนี่ยเป็นชื่อชื่อหนึ่งของสติแต่เป็นเป็นชื่อในขณะที่ว่า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เป็นลักษณะคือเราเรียกหมวดธรรมอาจจะเรียกชื่อต่างกันตามลักษณะปัจจัยหรือเหตุและผลของมันนะฮะ
อ่า มันเป็นอาการแสดงออกของสติพูดอย่างนั้นได้
เป็นอาการ
เมื่อมีสติแล้วก็จะทำให้มีลักษณะการดำเนินชีวิตมีความเป็นอยู่ เริ่มตั้งแต่ ด้านจิตใจความคิดเป็นต้นที่เป็นอาการของความที่มีสติถูกไหม
ครับ
นะ เมื่อมีสติแล้วมันก็ต้องมีการเออนึกเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วนึกเรื่องนี้แล้วมันจะเป็นยังไงล่ะนะ ก็ต้องมีการคิดการว่าเอออันนี้เกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดความเสื่อมนั้นไม่ได้ต้องหาทางแก้ไขอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้พฤติกรรมความเคลื่อนไหวในทางจิตในทางความคิดก็เกิดขึ้น เสร็จแล้วก็ออกมาสู่พฤติกรรมการกระทำ เราเรียกง่ายๆว่าความเป็นอยู่หรือการดำเนินชีวิตใช่ไหมเพราะฉะนั้นท่านจึงให้คำจำกัดความความไม่ประมาทว่าคือการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติใช่ไหม หรือการพูดง่ายๆการอยู่อย่างไม่ขาดสติ แยกได้แล้วนะ เพราะนั้นคืออนิจจังก็หมายความสิ่งทั้งหลายมันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆใช่ไหม เปลี่ยนแปลงอันนี้มันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัยท่านไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนแปลงไปโดยเลื่อนลอย ท่านบอกว่าเปลี่ยนแปลงแต่เป็นไปตามเหตุปัจจัยมันจะเปลี่ยนไปยังไงก็ตามเหตุปัจจัยไอ้เหตุปัจจัยนี่จะมันลึกลงไปอีก ที่ว่าเสื่อมเจริญนั้นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้ามนุษย์เป็นผู้ฝึกตนเองจริงๆใช่ไหมเขาก็จะใช้สติปัญญาคุณธรรมมาทำให้ตัวเองไม่ประมาทเมื่อไม่ประมาทมันก็รักษาความเจริญไว้ได้ก็เจริญต่อไป ถ้ามนุษย์ไม่ประมาทก็ไม่จำเป็นจะต้องเสื่อมพระพุทธเจ้าตรัสว่างั้นใช่ไหม เรียกว่าไม่ประมาทด้วยสติปัญญา ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วก็ใช้ปัญญาจัดการไปเลยใช่ไหมอย่างนี้มันก็ไม่เสื่อมท่านบอกว่าท่านก็รับประกันว่าถ้าคุณไม่ประมาทคุณก็ไม่เสื่อมนะแต่คุณจะทำได้ไหมล่ะ มนุษย์จะมีการพัฒนาโดยทั่วๆไปถึงขั้นที่อยู่ด้วยความไม่ประมาทด้วยสติปัญญานี้ได้หรือเปล่า พระพุทธเจ้าก็ย้ำเรื่องความไม่ประมาทไม่ประมาทไม่ประมาทใช่ไหมฮะ บอกถ้าท่านไม่ประมาทรับรองได้ท่านไม่เสื่อม ความไม่ประมาทท่านบอกว่าคือการเป็นอยู่อย่างไม่ขาดสติ สตินี่แหละจะเป็นตัวทำให้ไม่ประมาท